สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัชวาลย์ คะโน นักศึกษาระดับปวส สอง ห้องกไก่ครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ วันนี้ผมจะนำเสนอเครื่องเปิดปิดไฟทางเดินอัตโนมัติ ซึ่งราย ซึ่งเป็นโครงงานในรายวิชาการออกแบบวงจรลอจิก โดยมีอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศเป็นผู้ฝึกสอน และให้คำปรึกษาครับ จุดประสงค์ของวงจรนี้ผมสร้างขึ้นเพื่อ ลดช่วยลดพลังงานนะครับ ช่วยลดการใช้พลังงาน และเพื่อสะดวกสบายในการเดินทางเวลากลางคืนนะครับ วงจรนี้จะแบ่งออกเป็นหลักๆอยู่สามภาคนะครับ คือภาควงจรเซ็นเซอร์ ภาคควบคุมและหน่วงเวลา และวงจรขับรีเลย์ครับ โดยวงจรเซ็นเซอร์นี้จะเป็นตัวใช้ตัวเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรดนะครับ ตัวใช้ตรวจจับความร้อนในตัวนะครับ นี่คือวงจรเซ็นเซอร์ที่ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวงจรส่วนของวงจรควบคุมและหน่วงเวลาครับ นี่คือวงจรกำเนิดสัญญาณคล็อกนะครับ ใช้ ไอ ซี เบอร์ สี่ศูนย์หกศูนย์ เอาพุตที่ออกจากวงจรคล็อกนี้จะเลือกใช้ได้หลายหลายความถี่นะครับ ซึ่งนี้ซึ่งในรูปนี้จะได้ความถี่ที่สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ นี่คือวงจรของตัวเซ็นเซอร์นะครับ นี่คือด้านด้านลายทองแดงของวงจรเซ็นเซอร์นะครับ นี่คือด้านวางอุปกรณ์ของวงจรเซ็นเซอร์นะครับ นี่คือวงจรของวงจรควบคุมการทำงานนะครับ โดยโดยมี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง เป็น ไอ ซี ที่ใช้ในการควบคุมในการทั้งทำงานทั้งหมดนะครับ นี่คือด้านลายทองแดงของวงจรควบคุมนะครับ นี่คือด้านวางอุปกรณ์ของวงจรควบคุมนะครับ ในการใช้งานนะครับ ตัว วงจรกล่องของตัวควบคุมจะมี จุดต่ออะแดปเตอร์ ขั้วในจะเป็นขั้วบวกนะครับขั้วนอกจะเป็นขั้วลบนะครับ โดยปรับอะแดปเตอร์ไว้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ และ จะมีจุดต่อ output แรงดันไฟ วี ซี ซี ไปเข้าที่วงจรเซ็นเซอร์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ วี ซี ซี ตรงนี้ และจะมีจุดต่อที่รับสัญญาณ output ของเซ็นเซอร์มาเข้าที่ input ของตัวควบคุมนะครับ นี่คือ วงจรกล่องของวงจรเซ็นเซอร์นะครับ และนี่คือการ รูป การรูปของการสาธิตการทำงานนะครับ ของวงจรทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือรายการอุปกรณ์ของภาคเซ็นเซอร์นะครับ และนี่คือรายการอุปกรณ์ของภาคควบคุมนะครับ ในการทดลองเมื่อมีคนเดินผ่านในระยะที่เซ็นเซอร์ตรวจจับหลอดไฟก็จะติด และไม่มีคนเดินผ่าน เซ็นเซอร์ก็ไม่สามารถ ตรวจจับได้ครับ และถ้าเวลาผ่านไป สาม นาที หลอดไฟก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ และ อย่างไรก็ตามนะครับ วงจรนี้ยังมี การ ผิดเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ ผมก็จะ จะปรับปรุงต่อไปนะครับ นี่คือ source code ของวงจร เปิดปิดไฟตามทางเดินอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถ นำไป burn ลงใน ไอ ซี เบอร์ เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง แล้วนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมได้ทำการตรวจสอบดูแล้ว source code นี้ได้ถูก ถูกต้องแล้วนะครับ สุดท้ายนี้วงจรนี้สามารถนำไปดัดแปลงใช้ กับกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆได้นะครับ แล้วแต่ตามความต้องการของผู้ใช้งาน ได้นะครับ สำหรับกับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ